พาตัวเองไปอยู่ในอารมณ์ด้านบวกให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหน ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรแย่ทั้งหมด ในดีมีเสีย ในเสียก็ย่อมมีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอ แต่ถ้าเราปล่อยให้เราจิตตก เราจะเห็นแต่ปัญหานะคะ ลองตั้งสติแล้วคิดใหม่ดราม่าให้น้อยลง พูดแต่เรื่องดีๆแทน ให้คิดซะว่าวิกฤตก็คือโอกาส ความผิดพลาดก็คือบทเรียน และปัญหาก่อให้เกิดปัญญาเสมอค่ะ เวลาบนโลกนี้มีจำกัด ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ไม่มีความสุขชั่วนิรันดร์ ความทุกข์ก็เช่นกันค่ะ พอมันผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองได้ จริงๆ ปัญหาก็ไม่ได้หายไปหรอกค่ะ แต่จิตใจของเราดีขึ้น พอจิตใจของเราดีขึ้น เราก็ทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้เราห้ามไม่ให้หมาเห่า กับเราเดินหนีไปอะไรง่ายกว่ากัน ห้ามปากคนไม่ให้พูด กับไม่สนใจอะไรเลย อะไรง่ายกว่ากัน ห้ามความคิดของคนอื่น หรือห้ามความคิดของตัวเอง อะไรที่ง่ายกว่ากัน ห้ามไม่ให้คนเกลียด กับมองข้ามไปเลย อะไรง่ายกว่ากัน วันนี้บางอย่างห้ามไม่ได้หรอกค่ะ เปลี่ยนไม่ได้ด้วย แก้ไม่ได้ด้วย ถ้าคิดจะหยุดคนอื่น ให้หยุดที่ตัวเองง่ายกว่าค่ะ บางทีบางครั้ง การยกโทษอาจดูเหมือนเราโง่ ดูเหมือนเราแพ้ ดูเหมือนเรายอม เขายิ่งกำเริบ เราเสียเปรียบ ความจริงไม่ใช่หรอกค่ะ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูง คือการอภัยทานอันเป็นบารมีสูงสุดที่สุดแล้วค่ะ